ลมแรงอากาศหนาวมาแล้วจ้าเพื่อนๆนู่น แฟนยายตักใบไม้ออกจากสระเดี๋ยวจะปิดสระไว้แล้วนะคะ ใบไม้มันร่วง นะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว ลมมาแล้วนี่ หน้าหนาวเมืองไทยแล้วนะคะ ตอนเช้าอากาศอยู่ที่ 17-18 องศานะคะ
Komm mal, Schatz.
ยา เสร็จแล้วจ้า นี่ นะ อากาศหนาวแล้ว <laughs> อากาศหนาวแล้วปิดไว้แล้ว พี่หมื่นไม่ไหวอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ปีหนึ่งจะล้าง2 รอบเพราะว่า ทุกครั้งเลยมาล้างมันร้อนมาถึงมันก็ร้อนนะ รีบล้างล้างพอล้างเสร็จ หนาวละได้ไหว้แค่ไม่กี่ครั้งก็ หนาวละ ดูก่อนปิดไว้ก่อนดูก่อนว่า มันจะหนาวไปถึงไหน เนาะ มันไม่เขียวนะน้ำอ่ะถ้ายายมีเครื่อง ดูดตะกอนนะไม่ต้องล้างเลย น้ำมันใสขาว ตะกอนมันลงไปอยู่ข้างล่างนะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ยายว่าจะเข้าสวนอีกอยู่วันนี้ ยังไม่มีแรงเลย4 วันแล้วเชื่อไหมยายกินไอ้นั่นไหนชาไอ้ดีท็อกไปซองเดียว ถ่ายมา4 วันแล้ว ยังไม่หยุดเลย จะเข้าสวนก็เหนื่อย <laughs> โอ้ยเพื่อนๆมะเขือเทศยายเป็นอะไรอ่ะ นี่จะพาดูขนุนว่ามันแก่หรือเปล่าดูท่าทางจะแก่อยากกินเมี่ยงเดี๋ยวไปดูมะเขือเทศก่อน กำลังออกลูกอ่ะเพื่อนๆโอ้ยนี่นะ ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ เนี่ย โอ้ยดูดิ เนี่ย ยายไปดูแล้ว เขาบอกว่าโรคอะไรนะ เหี่ยวเน่าเอ้ยอะไรนะเหี่ยวเขียว มันไม่ได้เป็นราเป็นอะไรนะ เนี่ยมันอยู่ที่ดินโอ้ยเสียดายอ่ะจะได้กินจะได้ให้ยายกินมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่อันนี้ก็จะไปแล้วเนี่ย เห็นเขาบอกว่า ให้เอาอะไรน้ำขี้เถ้า มันไม่ชอบด่าง แล้วจะเอาไปขี้เถ้ายายพรมา แช่ไว้ก่อน แต่จริงๆเขาบอกยายถอนทิ้งแล้ว เขาบอกว่าขุดเนี่ย ขุดดินออกแล้วก็มาเทตรงหลุม เนาะด่าง ว่าจะทำแปลงผักอีกก็หมดแรงเพื่อนๆ ขี้แตก เดี๋ยวจะไปเอาปุ๋ย มาใส่ผักอีก ผักมันไม่ค่อยสวย มันขาดปุ๋ย นี่ผักชีขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง เดี๋ยวยายจะเอามาเสริมอีกนี่ ซื้อมา10 บาทแค่นั้นแหละ ไม่ซื้อมาเยอะ <laughs> เพราะว่าเราอะไรนะ มาอยู่แค่ไม่นานเอง ปลูกแค่พอกินเนาะ เนี่ย มาเคลียร์เคลียร์เคลียร์หว่านหว่านแถว โอ้ยนี่ ยายเอาผักไอ้นั่น <laughs> มาหว่านมันขึ้น ผักเคลกับบรอกโคลี มันไม่ขึ้นก็เลยเอามาชุยๆทิ้งไว้หน่อย ชุยๆให้มันขึ้น เดี๋ยวยายจะถอนไปปลูกอะนะ ผักเคลกับบรอกโคลีนี่ โอ้ ขึ้นเต็มเลย เห็นผักชีมันไม่ขึ้นเนี่ยเมื่อวาน เนี่ยนี่จะเคลียร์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  เอาผักชี ผักเคลให้เยอะแยะ ช่างมันเถอะ ไม่ได้ให้มันขึ้นตรงนี้ เราแค่หว่านหว่านไว้ แล้วเราจะเอาไปปลูกที่อื่น เดี๋ยวจะเอาผักชีโรยๆแถวๆนี้ เอาที่ง่ายๆ สไตล์ยายตา ยายปลูกแค่พอกินเนาะ ไม่ได้ปลูกขายปลูกอะไรเนาะ บอกแล้วว่าเข้าแล้วไม่อยากออก นี่เห็นผักไม่งาม เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ก่อน เอาปุ๋ยมาใส่อีก <laughs> ได้เข้าแล้วไม่ แบบนี้ทำได้อยู่ แต่ขุดดินเหนื่อย ไม่ขุดดีกว่า ใส่ปุ๋ยรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเก็บพาดูขนุนหน่อย ถ้าอ่อนจะเอาไปกินเมี่ยง อยากกินแกงก็อยาก แก่แล้วเพื่อนๆเหลืองแล้ว เหลืองละ เออเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ หวานแล้ว ขนาดนี้ละมั้งที่เขาเอาไปอบกันอ่ะ อยากลองทำดูเด้ เขาไปทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีก่อน เดี๋ยวจะลองเก็บมา หวานแล้วอ่ะ กินได้นะ ดูอันนี้ อันนี้เป็นไงนะ อันนี้ยังไม่ค่อยหวาน ไม่ได้กินหรอก
นี่กับข้าวพี่เมินวันนี้ง่ายๆเลย ผักต้ม กับไส้กรอกต้ม ยามง่ายๆ ยามอยากเร่งรีบก็งัดเอามาจากตู้แช่แข็งเนาะ